สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ปุ้ยค่ะ
แพทค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราสองคนนะคะเอาใจนะคะ แฟนคลับสำหรับคนที่ชื่นชอบรถราคา
ถ
ถูกูค่ะ
กๆใช่ค่ะ แต่ว่าเป็นแบรนด์ดังแล้วก็เป็นรุ่นยอดนิยมด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งผ่อนน้อยนะคะ น้องแพทเริ่มต้นผ่อนเพียงแค่
สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
เท่านั้นเอง เอ๊ะ อยากรู้จังว่าเป็นรถอะไร
ไปเชิญชมกันเลยมีสองคันเลยนะคะ
เลยค่ะ
ทั้งสองคันนะคะ
เอาคันไหนก่อนดี
ก็จะเป็นรถที่แบรนด์ดังนะคะ
ค่ะ
ถึงจะเป็นต่างค่ายแต่ได้รับความนิยมทั้งสองคันเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคันแรกเนี่ยที่อยู่ข้างแพทนะคะ
ค่ะ
ก็จะเป็น TOYOTA Vios นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
J นะคะ ราคาก็อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
ค่ะ
ปี สองพันสิบสอง
สิบสองค่ะ
สิบสอง นะคะ
<laughs> ส่วนคันที่สองนะคะ เดี๋ยวกล้องซูมมาทางนี้นิดนึงค่ะ คันที่สองนะคะ ข้างๆกันนะคะ ก็เป็น Honda นะคะ Civic นะคะ ปี สองพันแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ใช่ค่ะ ทั้งสองคันนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่อนน้อยนะคะ ผ่อนสบายนะคะ
ค่ะ
ราคาถูก จะซื้อสดก็ได้นะคะ หรือว่าจะซื้อผ่อนก็ได้ เราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ
ค่ะ ค่ะ เริ่มต้นคันไหนก่อนดี
โอเค
คันนี้
เอาเป็นคันนู้น
คันนี้ คันนี้ คันนี้
นะคะ เป็น Civic ก่อนละกันนะคะตัวนี้เป็นโฉมนางฟ้าใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
อ่า ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าโฉมนางฟ้ากันเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้นะคะก็ผ่อนเบาๆนะคะ เริ่มต้นเพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
คันนี้เป็นสีบรอนซ์นะคะ
เป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะคะ ตัวนี้เนาะ
เป็นเครื่องพันแปดนะคะ
รุ่น S เนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็จะเป็น เอ่อ โฉมนางฟ้านะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอก
ไฟด้านหน้าเป็นแบบไฟแบบตาเพชรนะคะ เดี๋ยวให้น้องกิฟต์นะคะ ทีมงานตากล้องของเราซูมด้านหน้าจะสังเกตนะคะว่าไฟด้านในเนี่ยใสนะ ใสมากเลยนะคะ อันนี้เป็นรถปีปีศูนย์แปดก็จริงแต่ไฟไฟค่อนข้างใหม่
ไฟใหม่นะคะ
ไฟใหม่ด้วย
เจ้าของเดิมนะคะค่อนข้างดูแลได้ดีเลยนะคะ
สภาพสดมากเลย ค่ะ ค่ะ
รถเราเหมือนเดิมนะคะ รับประกันนะคะ ไม่มีชนหนักนะคะ ไม่มีจมน้ำ แล้วก็ไม่มีกอไม้นะคะ
ค่ะ
สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้า
ค่ะ และอีกอย่างนะคะ สีนี้นะคะ มันเป็นสีออกดูภายนอก มันจะเป็นออกสีแบบเทาบอลเงินเนาะ
ใช่ค่ะ
สีนี้นะคะ ถ้าถึงแม้มีรอยอะไรมันก็ดูไม่ชัด มันเป็นสีที่ดูไม่เก่านะคะ
ไม่เก่าใช่ค่ะ
ใหม่อยู่เสมอเลยนะคะ ถึงได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะสีนี้
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ เอ่อ ยางเนี่ยก็เป็นยางใหม่ยางดีนะคะ ลูกค้า ปีใหม่ปี สิบเก้า เลยนะคะ
ค่ะ
ขอบ สิบห้า
สิบห้า นะคะ นี้ให้ดูขอบก่อนขอบ สิบห้า
โอเคนะคะเดี๋ยวดูโดยรวมรอบๆกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ โอเค ตอนนี้ระหว่างที่ช่างกล้องนะคะ ซูมรอบๆเนาะ อ่า นี่ ด้านหลัง
อ่าอันนี้เป็นไฟท้ายโดนัทใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ โดนัทอยากกินใช่ไหม อันนี้พี่ต้องอยากซื้อดีกว่า อ่าค่ะ
<laughs>
ตัวนี้นะคะเป็นโฉมไฟโดนัทที่ที่น้องแพทบอกนะคะ
พูดแล้วอยากกินเลย
เป็นโฉม เอฟ ดี Dog นะ เอฟดีเนาะ
เอฟ ดี Dog ใช่ค่ะ
ที่เขาเรียกกันว่า เอฟ ดี นะคะ เป็นรุ่นที่ Civic ที่ยอดนิยม แล้วก็
เป็นโฉมนางฟ้า
คนนิยมนำมาแต่ง เพราะว่ามันสวยมาก
ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วคันนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้านหลังด้วยนะคะ
ค่ะ พร้อมกับด้านล่างนะคะ มันจะเป็นพายท่อคู่นะคะ
ตกแต่งท่อท่อคู่นะคะ
ท่อคู่เนาะ ค่ะ
สภาพโดยรวมคือดีเลยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้า
ค่ะ
คันนี้นะคะ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด ใช่ไหมคะ แล้วก็ผ่อนเริ่มต้นแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองเนาะ
โอเค เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยดีกว่าไหมคะน้องแพทค่ะ เนาะ
มาด้านในเลยดีกว่าค่ะ
ด้านในเลยเนาะ
กุญแจเดี๋ยวแพทหยิบให้ โอเค
มันจะยัง ด้านนี้ขับนะ
ด้านในนะคะ ก็จะกว้างขวางนะคะ นั่งสบายนะคะพี่ปุ้ย
สบายมากเลยค่ะ อ่า นี่ค่ะ อันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยแบบ power นะคะ ลูกค้าเนาะ แล้วก็นี่ ส่วนเครื่องเสียงของเขามีอะไรบ้าง เดี๋ยวซูมให้ดูนะคะ รองรับนะคะ ในส่วนของวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มี ซี ดี นะคะ ลูกค้า
ใส่ซีดีได้ด้วย
ใช่ค่ะ เปิดแอร์หน่อยดีกว่า แอร์เย็น แอร์เย็นไหมคะน้องกิฟต์ เย็นไหมคะน้องแพท
เย็นมาก อยู่ข้างนอกก็เย็นนะคะ
อ่า ถามพี่ปุ้ยไหมว่าแอร์เย็นเปล่า
<laughs> พี่ปุ้ยแอร์เย็นไหม
เย็นค่ะ
สายที่ถืออยู่คืออะไรคะ
อ่า ไม่ใช่ไมโครโฟนนะคะอันนี้
ไม่ใช่นะ
อันนี้เป็นสายที่ต่อ เอ ยู เอ็กซ์ เนาะ
โทรศัพท์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ มันจะเป็นแบบ อีกแบบหนึ่งอะที่มันเป็นรูอะ เขาเรียกว่าพวก เอ ยู เอ็กซ์ หรือว่าเป็นพวกโทรศัพท์
เสียบกับก้นโทรศัพท์
ก้นโทรศัพท์อะค่ะ มีก้นอีกแบบหนึ่งไหมไม่มีเนาะ
ก็คือสามารถสามารถที่จะเสียบ
ใช่ใช่ เชื่อมต่อเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้
เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ ก็คือเหมือนใช้ลำโพงรถนะคะเป็นลำโพง
แล้วก็ ใช่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันจะมีตัวแปลงไฟ ซึ่ง ซึ่งหลายๆท่านมองว่า เฮ้ย ตรงนี้ชาร์จแบตได้หรือเปล่า โทรศัพท์ทำได้นะ
มีหัวแปลงไฟก็สามารถชาร์จได้นะคะ
มันจะเหมือนรถของพี่อะค่ะ มันก็จะเป็นใส่ตัวแปลงนิดนึง ตรงเนี้ยชาร์จแบตหรือว่าจะเป็นตัวแปลง
ไว้เสียบยู เอส บี ชาร์จได้
มันเป็นตัวแปลงใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใครที่หานะคะ รถ Civic สวยๆ คันนี้ในราคาเบาๆนะคะ
สองแสนห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
ขอแนะนำเลย
ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะหนังคือสภาพดีเลยนะคะ
จะบอกได้ว่าข้างในอ่ะ ลูกค้าเดิมดูแลมาอย่างดีมากเลย สังเกตจากเบาะของเขานะคะ อันนี้เป็นเบาะหนังสภาพเดิมๆเลยนะ น้องแพทข้างหลังมีรอยอะไรไหม
ไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ไม่
ค่ะ
ไม่ช้ำไม่ย้วยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
เบาะเนี่ยก็เป็นเบาะแท้เดิมเลยนะคะ
ค่ะ
เบาะหนังนุ่มมากนะคะ
อยากให้ดูถึงความสดของเขาว่ารถเขาสวยมากเลย
สวยมาก สวยมาก
นะคะ คันนี้เนาะ อ่า โอเค
อืมสามารถห้อยของได้
ด้านหลังนั่งสบายไหมคะน้องแพท
นั่งสบายค่ะพี่ปุ้ย
ค่ะ
แล้วก็มีที่
อืม
ด้ามด้ามราวจับแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็ขนาดพี่ปุ้ยอ่ะกระเถิบเบาะมาข้างหลังสุดแล้วใช่ไหมคะแพทก็ข้างหลังก็ยังนั่งสบายค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่อึดอัด
ค่ะ มันนั่งกว้างมากเลยนะคะ แล้วก็
อุ้ยนั่งนิ่มมากนะคะ เบาะได้นิ่มมากนะคะ
นี่
แล้วก็ภายในนะคะ ค่อนข้างโอ่โถงนะคะ และที่สำคัญนะคะ สะอาดนะคะ สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นอับ
ค่ะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ข้อมูลนิดนึง ด้านหลังเนาะ น้องแพทสังเกตไหมคะตรงเนี้ย
อ๋อ
อันนี้จะแชร์จากประสบการณ์นะคะ นิดนึง เผอิญว่ารถพี่ปุ้ยใช้ Civic เหมือนกัน แต่จะเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะคะ
มีพรม
สังเกตไหมอ่ะ บางรุ่นอ่ะมันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบมันเป็นแบบ curve มันจะเป็นแบบนูนๆขึ้นมา
มีมีแต่พักตรงนี้
ใช่ ตรงนี้มันเป็นแบบแบนเรียบๆไปเลย ซึ่งอ่ะผู้โดยสารที่มีเด็กอะไรเด็กชอบเดินตรงนี้มัน
เดินได้
ใช่ค่ะแต่ใช่
เดินสะดวกเนาะ แล้วก็มีพรม
อืม
คันนี้มีพรมให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ที่รองแขนมีไหมคะน้องแพท
อันนี้คือที่พักแขนอ่า
ที่รองแก้วด้วย
ใช่ค่ะ ที่พักแขนนะคะ เราสามารถวางแก้วได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้
ค่ะ นี่แล้วก็ช่องด้านหลังน้องแพทนะคะ ที่น้องแพทนั่งอยู่เนี่ย
ก็คือสามารถใส่ของนะคะ
ใส่ของได้
ทิชชู่เอยของเอยนะคะ
ค่ะ
โอเค
ฟรีดาวไหมคะคันนี้ ฟรีดาวไหม
คันนี้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวไปเลยค่ะ ลูกค้า
ค่ะ ถือได้ว่ารถสวยสภาพเดิมๆเลย เนาะ เมื่อกี้บอกแล้วยัง
คันนี้เดิมสวย
เดี๋ยวรบกวนน้องกิฟซูมให้หน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ด้านด้านตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้านะคะ นี่เนาะ เทสให้ดูนะคะ ทันไหมเอ่ย
ปรับและพับไฟฟ้าเนาะ
อีกรอบนึงเหรอคะน้องกิฟอ่า ค่ะ ดูด้านหลังกันดีกว่าเนาะ
ปรับ ปรับและพับไฟฟ้าเลยนะคะ
ด้านหลัง ด้านหลังกันดีกว่า ปิดปิดปิดเลยก็ได้เนาะ มาปิดหยุดเลยก็แล้วกันเนาะ
อ่า ตัวนี้ก็เป็นไฟท้ายโดนัทนะคะ แถมมาพร้อมกับสปอยเลอร์ด้วยนะคะอ่า คันนี้นะคะมีความพิเศษนะคะ ก็คือช่วยเป็นเรามีตัวช่วย
ค่ะ ประหยัด
ประหยัดนะคะก็คือมีแก๊สให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะคะ
ค่ะ
แก๊สนี่เราได้มีการตรวจสอบสภาพแล้วนะคะ ได้รับมาตรฐานนะคะ แล้วก็ไม่มีหมดอายุด้วยนะคะ ลูกค้าที่ชอบความประหยัดนะคะ
ค่ะ
ก็มีอำนวยความสะดวกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ นี่แล้วก็มีฝาถังน้ำมัน เปิดฝาถังน้ำมันก่อน รู้สึกว่าจะมีรองรับ อี ยี่สิบด้วย
อันนี้เราติดด้ามมือจับให้ด้วยนะคะ กันรอย กันรอยตรงมือเปิดนะคะ
รองรับ อี ยี่สิบ
รองรับ อี ยี่สิบ
ใช่ค่ะ
เก้าหนึ่ง ขึ้นไป อี สิบ อี ยี่สิบ ได้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเป็นเบนซินนะคะ
สำหรับนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะ แฟนคลับที่น่ารักทั้งหลายนะคะ ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้กับปุ้ยกับแพทแล้วก็ทีมงานของทางโชว์รูม Regent Home Car ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พวกเรานิดนึงนะคะค่ะ
ใช่ค่ะหรือว่าใครที่เจอเราทางช่อง
ค่ะ
YouTube Channel นะคะ ก็ฝากกด
ค่ะ
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวพี่ไปเปิดห้องเครื่องก่อนดีกว่า
ได้ค่ะ
อ๋อ
วิแอบเห็น
ภาษ
ภาษียาวถึงปีหน้าเลย
ี ปีหกสี่เลยปีหน้าเลย โห สวยมากเลย
สวยมากนะคะ
น็อตไม่มีการขยับเลยคันนี้
แล้วก็ฝากระโปรงเนี่ยก็เป็นฝาเดิมแท้เดิมเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวให้น้องกิฟต์นะคะ อยากโชว์มากเลยเนาะ น็อตค่ะตรงฝากระโปรงนี่ค่ะ ไม่มีขยับเลยน้องแพท
สวยมาก
สวย ฝากระโปรงรอนสวยไหม
ลอนสวยเลยค่ะพี่ปุ้ยใช่ค่ะ
สวยมากเลยอ่ะ
แล้วก็เป็นฝาเดิมฝาแท้นะคะ
ค่ะ
ไม่มีการเปลี่ยนเปลี่ยนฝามานะคะ
ค่ะ กิฟเลยไม่น่าเชื่อรถปีศูนย์แปดสภาพแบบเหมือนรถปีใหม่ๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วเครื่องยนต์นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นเครื่องยนต์แท้เดิมนะคะ
ค่ะ
ไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงนะคะเลขเครื่องเลขถังก็เดิมนะคะ
ค่ะ ดูก่อนเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ค่ะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ใส่กิ๊บเลยค่ะ
น้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อ่ะ โอเคสำหรับใครที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถติดต่อ inbox หาแอดมินได้เลยนะคะ ปรึกษาเคสก็สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆเซลล์จะโทรหาเนาะ
ค่ะ โอเค
นะ
มาถึงด้านรถอีกคันหนึ่งนะคะ เป็นรถสีขาว มัน TOYOTA Vios ปี สองพันสิบสอง นะคะ ใช่ไหมคะน้องแพท
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นหนึ่งจุดห้า
ค่ะ
เจ นะคะลูกค้าสีขาวนะคะ
ค่ะ ราคาเท่าไหร่คะน้องแพท
ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ
ค่ะ ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ใกล้เคียงกันนะคะ เพียงแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะมีทั้งสเกิร์ตนะคะ
ค่ะ
ไฟตัดหมอกนะคะ แล้วก็ไฟหน้าใสแจ๋วเลยนะคะ
ค่ะ
คันนี้รถสวยสภาพดีมากๆเลยนะคะ
รู้ไหมคะว่า TOYOTA Vios เนี่ยเป็นรถที่ว่าคนก็นิยมเช่นเดียวกันเนาะ ไม่ตกรุ่นเลยนะคะ
ไม่ตกลุ่งเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ขายดิบขายดีนะคะ แล้วก็มีลูกค้าถามมาค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ
ค่ะ
ดูยาง ตัวนี้นะคะมาพร้อมนะคะกับแม็กดำนะคะ ดูเท่ไปเลยเนาะ
แม็กสิบหกเนาะ
ขอบสิบหกใช่ไหมคะ
ขอบสิบหกขอบสิบหก
ปีอะไรเอ่ย
ยางปีสิบเก้านะ
ยางปีใหม่สิบเก้าเลยนะคะ
ยางปีใหม่อยู่
สีขาวนะ
เดี๋ยวข้างในเดี๋ยวให้น้องแพทขับนะคะคันนี้
ไอ้น้องแพทขับคันนี้ไปเลย
<laughs> ออกจะแนวรถแต่งนิดๆนะคะ แต่สภาพสวยสดมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แต่สภาพเครื่องนี่คือเดิมๆนะคะ ลูกค้า แต่ว่าภายนอกเขาอาจจะมีการตกแต่งนิดนึงเนาะ
ค่ะ
อ่ะนี่ภายในนะคะ ลูกค้าที่เห็นเป็นเบาะสีส้มนี่
ค่ะ
คือหุ้มหนังไว้นะคะแต่ว่า
หุ้มหนังไว้ เราสามารถเลือกได้สองแบบเนาะใครแบบชอบแบบ original แบบเดิมๆเนาะ
ชอบเดิม ก็เอาออกได้นะคะ
ข้างในมันจะเป็นเบาะแบบ
เป็นเบาะ
ผ้าสีดำสีดำสีดำ
กำมะหยี่สีดำใช่ค่ะ ตัวนี้มันก็จะเป็นเอ่อเป็นตัวหุ้มไว้นะคะ สามารถถอดออกได้
ถือว่าลูกค้าเป็นโบนัสสำหรับลูกค้าได้ถึงสอง option เลย
ได้ถึงสอง option เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็อ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะคะ
อะเสียงดังฟังชัดมากเลย
ใช่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ก็อาจจะโดนใจวัยรุ่นกันนิดนึงนะคะ
ค่ะ เป็นไงคะน้องแพทนั่งสบายไหมด้านหน้า
โอ้นั่งสบายนะคะ กว้างขวางเลยค่ะพี่ปุ้ย แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเสียงมีครบ เปิดเสียง อ่า วิทยุนะคะ สามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าทั้งลำโพงนะคะ หรือว่าเสียงนะคะ ปรับ ปรับคลื่นปรับอะไรเนี่ย พวกนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็ test ซี ดี แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ใช้งานได้นะคะ
แอร์เย็นไหมคะน้องแพท
แอร์เย็นค่ะ ข้างหลังเย็นไหมเอ่ย
เย็นถึงค่ะ แอร์แรงค่ะเย็นค่ะ
เย็นถึงนะ โอเค ภายในนะคะของเขาข้างในนะคะ ก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งคอนโซลเอ่ยพวงมาลัยเอ่ยนะคะ ก็ตัวนี้มันเป็นตัวออโต้นะคะ หนึ่งจุดห้า
ค่ะ
เอส เอ้ย หนึ่งจุดห้า เจนะคะ
เจ ค่ะ ใช่
ราคา สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะลูกค้า
ค่ะ
ผ่อนเพียงเริ่มต้นก็ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ซื้อสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ มีที่พักแขนตรงนี้ด้วย
แล้วก็เราสามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยนะคะ ยินดีทุกต้อนรับทุกสาขาอาชีพเลยเนาะ
ถูกต้องใช่ค่ะ ใครอยากเข้ามาชมรถจริงนะคะ ก็เข้ามาได้ที่ทางราชพฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ก็เราอยู่ระหว่างราชพฤกษ์ซอยแปดกับซอยสิบเนาะ
ค่ะ
โอเค ขนาดไฟนะคะยังติดเลย
ค่ะ ติดอยู่เนาะ
อ่าเรามีการดูแลล้างทำความสะอาดและเช็คระบบไฟให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
ลูกค้า
ส่วนด้านหลังก็นั่งสบายนะคะ ลูกค้านั่งสบายนั่งกว้างด้วย
ข้างหลังนั่งสบาย
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรด้านหลังอ่ะมันก็จะเป็นแบบตรงนี้มันจะเป็นแบบเรียบมันไม่ได้เป็น curve แบบเหมือนแบบมีตัวคลื่น
ก็คือเด็กๆสามารถนั่งเดินได้
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเด็กหลายๆคนชอบ
นี่อะไรที่วางแก้วขวดน้ำ
จะเป็นที่วางใช่ค่ะน่าจะเป็นที่วางแกะ
โอ้ อำนวยความสะดวกได้มากๆเลยนะคะ
ค่ะไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ค่ะแป๊บเปิดฝาท้ายด้านหลัง กระชะ
ด้านหลังนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะมีมาพร้อมสเกิร์ตที่แพทบอกนะคะ เมื่อกี้ด้านหน้าหลังซ้ายขวานะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์มาพร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ
ค่ะ
และที่พิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะก็มี
มี park sensor
park sensor เตือนถอยให้ด้วยนะคะอ่า
ค่ะ มีอะไรบ้างตรงนี้ อุปกรณ์นะคะ ถอดล้อนะคะ แล้วก็
ยังอะไร
ยางอะไหล่
มาดูด้านหลังกันนะคะ
ด้านหลังค่ะ ด้านหลังอ่ะค่ะ
ด้านหลังนะคะก็เครื่องมือถอดล้อแม่แรงนะคะ
มียางอะไหล่
ยางอะไหล่ครบเลยนะคะ
แล้วก็อยากให้ซูมด้วยน็อตสวยมากเลยอยากให้รู้มันสวยมากอ่ะ ซูมเลยค่ะ ซูมเลย ซูมเลย
ตอนนี้นะคะ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
น็อตแท้น็อตเดิมนะคะ
ใช่
ฝากระโปรงหลังนะคะ ก็เดิมนะคะ
กับข้าว ซื้อกับข้าวไหม
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
นะคะ สวยมากเลยเนาะคือแบบไม่มีรอยอะไรเลยแพทเดิมๆเลย
ลอนสวยเหมือนเดิมเลยนะคะ
สวยมาก โอเค
มีสปอยเลอร์นะคะ สีขาวสวยนะคะ ไม่มีหม่นมีหมองหรือเหลืองเลยนะคะ ลูกค้า
ค่ะ โอเค ติดฟิล์มให้แล้วนะคะ เรียบร้อยคันนี้เนาะ แล้วก็มีร้องรับนะคะ
โอ
ถึง อี ยี่สิบ เลย น้ำมัน อี ยี่สิบ นะคะ ลูกค้า น้ำมัน อี ยี่สิบเลย
ได้ถึง อี ยี่สิบ เลยนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้นะคะก็เอาใจสายซิ่งกันเนาะว่าจะเป็นยางนะคะ สี่ล้อดันลอปนะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายดำนะคะแม็กดำนะ
ค่ะ
แล้วก็ด้านในนะคะเขาก็จะตกแต่งหุ้มหนังด้วยเบาะสีสันสดใสนะคะ
ส้มจี๊ดนะคะ
แต่ถ้าใครไม่ชอบนะคะ ก็สามารถจะถอดออกแล้วก็ใช้เป็นเบาะเดิมได้
เลือกตามสไตล์ของลูกค้าได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องเลยดีกว่าเนาะ
ได้ค่ะ
ห้องเครื่อง
Vios นะคะ ก็เป็นรุ่นที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ขับไปไหนใครๆก็มองเนาะ แถมยังได้ราคาดีนะคะ รถสวยราคาดีนะคะ
ถูกสุดๆค่ะ ถูกสุดๆอ่า
ถูกสุดๆ
อ่า เดี๋ยวน้องกิ๊ฟมาดูห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยดีกว่า
สำหรับคันนี้นะคะก็เครื่องยนต์แท้เดิมนะคะ
ค่ะ
ไม่มีการตัดต่อหรือดัดแปลงสภาพใดๆนะคะ
ค่ะ
ฝากระโปรงนะคะ ก็ลอนสวยเหมือนเดิมนะคะ
ดูก่อนดีกว่า เดี๋ยว
อ่า น้ำมันเครื่อง ดูซิ มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องและเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
โอเค ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ลูกค้าสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ใครที่สามารถใครที่อยากเข้ามาชมนะคะ รถจริงนะคะ หรือลอง test ขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่นะคะ Regent Home Car สาขาใหม่ราชพฤกษ์นะคะ เราอยู่ระหว่างซอย
ค่ะ
แปด กับซอย สิบ เนาะปากน้ำกระจงทอง
ค่ะ
สิบห้า นะคะ
ค่ะมาไม่ถูกโทรมาสอบถามได้นะคะ
search Google เจอเลย
เบอร์โทรอะไรคะน้องแพท
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์สอง นะคะ ศูนย์ศูนย์สี่ ศูนย์ศูนย์เก้าสี่ นะคะ
ค่ะ หรือเป็นเบอร์มือถือติดต่อนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้าแปดแปดหกหกหนึ่ง
ห้าแปดแปดหกหกหนึ่งค่ะ
นะคะ คุณราชันนะคะ ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เจ็ด แปด คุณเหมียวค่ะ
สามารถติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ
ขายรถ ขายรถก็ติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ คุณ
คุณบัณฑิต
ดิตนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า หก เจ็ด เจ็ด เจ็ดสองหนึ่ง
เจ็ดสองหนึ่งเจ็ด
เจ็ดค่ะ
นะคะ ก็หรือไม่นะคะ ใครที่เห็นเราจากช่อง YouTube นะคะ
ค่ะ
ก็จะมี inbox หรือว่าเห็นจากไลฟ์สดในช่อง
ค่ะ
Facebook นะคะ ก็
ค่ะ
สามารถ inbox เข้ามาได้เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
ใครอยากปรึกษาเคสนะคะก็สามารถทิ้งเบอร์โทรศัพท์นะคะ
ค่ะ
ก็ให้น้องแอดมินไว้ในช่อง inbox ได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะรีบติดต่อกลับนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ฝากรถนะคะ สองคันนะคะ คันนี้เนาะ เป็น HONDA Civic ตัวนี้นะคะ แล้วก็ TOYOTA Vios นะคะ คนที่ชื่นชอบนะคะ รถถูกแล้วก็เริ่มต้นผ่อนแค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ บางทีนะคะ มอเตอร์ไซค์ที่เราขับขับกันน่ะยังผ่อนแพงกว่ารถยนต์ด้วยนะคะ
ยังผ่อนแพงกว่านี้เลยนะคะกันแดดกันน้ำกันฝนได้ด้วยนะคะคันนี้
ใช่ใช่ค่ะ มันคุ้มค่าแล้วก็คุ้มราคามากๆเลยนะคะ เราถึงได้มาเอาใจสำหรับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านเลยฝากด้วยแล้วกันนะคะ
ทั้งสองคันนะคะ
ค่ะ
เรามีการรับประกันนะคะ
ค่ะ
ว่าไม่มีชนหนัก
ค่ะ
ไม่มีจมน้ำนะคะ แล้วก็ไม่มีกอไม้นะคะ ลูกค้า
ค่ะ
รับรองนะคะ ว่าได้รถสวย รถดี แล้วก็ราคาถูกแน่นอนค่ะ
แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อย่างที่เราบอกเรามีช่วงสถานการณ์ของโรคโควิดนะคะ การที่มีรถนะคะ เป็นของตัวเองก็ปลอดภัยค่ะ
ปลอดภัย อ๋อ เราลืมแจ้งโปรโมชั่นลูกค้าไปนะคะ
โปรโมชั่น โปรโมชั่นอะไรคะน้องแพนค่ะ
โปรโมชั่นต้อนรับวันแม่นะคะ
ค่ะ
ก็สำหรับเดือนสิงหานะคะ ก็ สิบห้า วันนี้นะคะตั้งแต่วันที่
ค่ะ
หนึ่ง สิงหาจนถึง สิบห้า สิงหานะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะซื้อรถคันไหนนะคะ ก็รับไปเลยนะคะ
มูลค่า
หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับส่วนลดนะคะลูกค้าทุกคันนะคะไม่มีเงื่อนไขนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเดือนที่แล้วเราก็ต้องมีใส่เสื้อลิเวอร์พูลเนาะ
ค่ะ
หรือว่าบิลค่าเทอมนะคะ หรือว่าจะมีการมีปลามาปล่อยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเดือนนี้นะคะ เอาใจคนรักแม่ๆกันเนาะ ก็
อะฮะ
ทุกคันค่ะ ได้ส่วนลดไปเลยนะคะหนึ่งหมื่น
ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะแล้วก็ลากันในวันนี้นะคะ
ลาไปก่อนนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ให้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวไว้คราวหน้านะคะ
ค่ะ
กลับมาพบกับแพทแล้วก็พี่ปุ้ยกันใหม่
ค่ะ
มาดูกันนะคะ ว่ารอบหน้าเนี่ย แพทกับพี่ปุ้ยจะมารีวิวรถอะไร
ค่ะ
สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ